งานแต่งงานที่ชื่นมื่นมากความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะชายรักชายแต่งงานกันที่จังหวัดราชบุรีค่ะมีทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วฝ่ายเจ้าสาวถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยชื่อว่าคุณกิตติคุณรามันอายุ34ปีค่ะคุณผู้ชมเป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะคะส่วนฝ่ายเจ้าสาวอายุเยอะกว่าชื่อว่าคุณไกรสอนกล่อมจิตนะคะอายุ50ปี เป็นพนักงานบริษัทเอกชนเหมือนกันนะคะโอ้โหครื้นเครงคึกคักแบบนี้นี่ไปสู่ขอนะคะแห่ขันหมากไปสู่ขอคือสั่งอะไรต้องทำหมดนะ
ค่ะ
ถูกไหมเวลาแบบจะผ่านประตูเงินประตูทองเนี่ย มีการเอาสินสอดเป็นเงินสด 200,000 บาททองรูปพรรณหนัก4บาทมาสู่ขอฝ่ายเจ้าสาวบรรยากาศก็ชื่นมื่นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะโอ้โหเขารู้จักกันผ่านทางอะไรรู้ไหม Facebook ออนไลน์สู่รักอีกแล้วนะคะคุณกิตติคุณฝ่ายเจ้าบ่าวบอกว่ารู้จักกับคุณไกรสอนผ่านทาง Facebook ก็เลยทักไปหาก่อนแล้วก็มีการพูดคุยกันสักพักก็รู้ใจกันสักระยะหนึ่งแหละนิสัยใจคอดีก็เลยนี่แหละค่ะมาสู่ขอเพราะฉะนั้นเรื่องของเพศไหนรักกันเป็นเรื่องที่ดีหมดนะคะได้หมดถ้าสดชื่น
ค่ะ โอ้ยค่ะขอแสดงความยินดีด้วย
เราเห็นคนรักกัน เราก็ดีใจเนาะ
อุ้ยเมื่อกี้นึกว่าจะได้เห็นหอมแก้มสักฟอดนึงแหมไม่ทันภาพตัดซะก่อนนะคะ
ค่ะ